อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนปีศาจแดงทุกท่านนะครับ กับข่าวรอบเช้าประจำวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ในรอบเช้าวันนี้ครับ เราจะมาเริ่มต้นกันที่ Press Conference ของทางโอเลกุน่าโซชา ก่อนเกมที่จะพบกับวูฟแฮมตันในวันพรุ่งนี้นะครับ โดยผมจะขอเน้นมาที่ประเด็นหลักๆกันก่อนแล้วกันนะครับ โดยประเด็นแรกโอเลกุน่าโซชาได้เผยถึงอาการบาดเจ็บของแฮร์รี่แม็กไกวร์ว่า น่าเป็นห่วงว่าแม็กไกวร์จะฟิตไม่พอสำหรับลงสนามในเกมรอบชิงยูโรปาลีกกับบียาร์เรอัลวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่จะถึงนี้ ซึ่งโซชาได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ว่า สำหรับตอนนี้แฮร์รี่แม็กไกวร์สามารถเดินได้เองแล้วทว่าหนทางมันก็ยังอีกยาวไกลนะจากการเดินแล้วเข้ามาสู่การวิ่ง ซึ่งถ้าให้พูดด้วยความสัตย์จริงเลยก็คือ ผมไม่คิดว่าเราจะได้เห็นเขาลงสนามในเกมรอบชิงชนะเลิศกับบียาร์เรอัลด้วยซ้ำ แต่ผมจะให้เวลาเขาจนถึงคืนวันอังคารนี้แล้วนะ นั่นคือการซ้อม session สุดท้ายของพวกเรา รอดูว่าเขาจะลงสนามได้หรือไม่ เขาดูจะมีพัฒนาการที่ดีมากเลยนะ แต่เราก็จะต้องให้เวลาเขาพักฟื้นให้เต็มที่ซะก่อน แฮร์รี่แม็กไกวร์เป็นผู้นำของทีมเรา ก่อนหน้าที่แฟนๆจะกลับเข้ามาชมเกมในสนามได้ คุณมักจะได้ยินเสียงเขาตะโกนจากบนอัฒจันทร์มาตลอดล่ะ เขาจะคอยช่วยสั่งการแนวรับให้เราด้วย แน่นอนว่าในเกมรอบชิงกับบียาร์เรอัลเขาจะเดินทางไปกับเราที่กาดันส์ด้วย เขาจะอยู่ภายในห้องแต่งตัวกับเรา และเขาจะเตรียมทุกคนให้พร้อมสำหรับเกมรอบชิงชนะเลิศ หลังจากนั้นโอเลกุน่าโซชาก็ได้ให้สัมภาษณ์ต่ออย่างมีความหวังว่า ในช่วงซัมเมอร์นี้บอร์ดบริหารจะช่วยเสริมนักเตะให้กับเขาสัก สองถึงสาม ราย เพราะเขามองว่าตอนนี้คุณภาพของนักเตะภายในทีม ยังคงตามหลังทีมแชมป์อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ไกลลิบ ซึ่งโอเลกุน่าโซชาได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ว่า เราก็วางแผนเหมือนตามปกตินั่นแหละ ไม่ใช่ว่าพอจบซีซั่นแล้ว ค่อยมาดูกันว่าจะทำอะไรต่อไป ซึ่งเรื่องนี้มันก็จะเป็นไปตามกระบวนการที่มันควรจะเป็น นักเตะบางคนที่อาจจะอยู่ต่อ นักเตะบางคนที่อาจจะย้าย และผมก็หวังว่าในช่วงซัมเมอร์นี้เราจะได้นักเตะหน้าใหม่เข้ามาเสริมทีมสัก สองถึงสาม ราย สิ่งที่แน่นอนเลยก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราต้องการจะเข้าไปท้าทาย อันดับในตารางที่สูงมากกว่าตอนนี้ ซึ่งถ้ามองตามคุณภาพของเราณปัจจุบัน เรายังอยู่ไกลเกินกว่าที่จะไปคิดว่าเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นเอง เราไม่ได้อยู่ในจุดที่เราหมายตาหรือว่าตั้งเป้าเอาไว้ เพราะแน่นอนว่าเรามีเป้าหมายที่จะก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง แต่มันก็จำเป็นที่จะต้องพัฒนาไปอย่างมั่นคงด้วย ในช่วงซัมเมอร์นี้เราจะได้นักเตะบางคนกลับมาจากการยืมตัว และก็จะมีนักเตะบางคนที่ได้รับความสนใจและมีสิทธิ์จะย้ายออก แต่คุณอยากจะแข็งแกร่งมากขึ้นอยู่แล้ว เมื่อผ่านพ้นช่วงเวลาตลาดซื้อขายน่ะ และเราอาจจะปล่อยให้นักเตะบางคนย้ายออกไปโดยกลับมาอย่างแข็งแกร่งมากกว่าเดิม ในรูปแบบของสัญญายืมตัว มันเป็นเรื่องยากที่จะพูดนะ และผมไม่คิดว่าจะมีนักเตะย้ายออกมากกว่าย้ายเข้าก็แล้วกัน นอกจากนี้โอเลกุน่าโซชาก็ยังได้อัปเดตสถานการณ์ของควนมาต้ากับทีมเอาไว้ด้วยว่า ที่ผ่านมาเรามีการพูดคุยกันอยู่เสมอนะ และเราก็จะคุยกันไปจนจบซีซั่นนี้แหละ เขามีความเป็นมืออาชีพที่สูงมากๆและมันก็เป็นเรื่องยากเหลือเกินสำหรับผมที่จะต้องตัดเขาออกไปจากทีมทว่าการตัดสินใจน่ะมันจะเกิดขึ้นเมื่อจบซีซั่นนี้แหละ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับ ซึ่งเป็นบทสัมภาษณ์ของแฮร์รี่เคนในรายการ The Overlap ซึ่งก็มีแกรี่เนวิลอดีตนักเตะของทัพปีศาจแดง เป็นพิธีกรดำเนินรายการ โดยแฮร์รี่เคนได้ยอมรับว่าเขายังมีความต้องการจะค้าแข้งอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกต่อไป เพื่อทำลายสถิติยิงประตูสูงสุดของอลันเชียเรอร์ ซึ่งเคนได้เผยถึงเรื่องนี้ว่า แน่นอนว่าในอนาคตอาจจะมีการย้ายทีมไปเล่นยังต่างประเทศทว่าสำหรับตอนนี้แล้วความสนใจของผมยังเป็นแค่ในศึกพรีเมียร์ลีกเท่านั้น ผมคงจะโกหกแหละหากบอกว่าผมไม่อยากจะทำลายสถิตินั้นของอลันเชียเรอร์ นอกจากนี้ก็ยังมีสถิติของเวนรูนี่ในทีมชาติอังกฤษด้วยแหละที่ผมหวังไว้ว่าจะทำลายมันลงให้จงได้ ตอนนี้ผมจึงได้แต่หวังว่าผมจะรักษาความต่อเนื่องในเรื่องของการยิงประตูให้ได้ต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าผมจะทำมันลงได้สำเร็จนั่นแหละ นักเตะบางคนอย่างลีโอเนลเมสซี่ คริสเตียโนโรนัลโด สลาตันอิบราฮิโมวิช พวกเขาสามารถเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อเข้าสู่ช่วงอายุประมาณ สามสิบ ต้นๆ ในตอนนี้ผมเพิ่งจะอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ดังนั้นผมจึงหวังว่า ผมจะยังคงโชว์ผลงานที่ดีแบบนี้ได้ไปอีกนานๆ สำหรับสถิติยิงประตูสูงสุดในพรีเมียร์ลีกของอลันเชียเรอร์นั้นทำไว้ที่ สองร้อยหกสิบ ประตู ส่วนแฮร์รี่เคนปัจจุบันยิงไปแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบห้า ประตู ดังนั้นเขายังขาดอีก เก้าสิบห้า ประตูเพื่อที่จะทำลายสถิติดังกล่าวของอลันเชียเรอร์ หลังจากนั้นแฮร์รี่เคนก็ได้ตอบคำถามที่ว่า เขาอยากจะลงสนามร่วมเล่นกับนักเตะคนไหนมากที่สุด ซึ่งเขาก็ได้เผยว่าเควินเดอบรอยน์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นนักเตะที่พิเศษและเขาอยากจะลงสนามเล่นร่วมด้วย ซึ่งเคนได้เผยถึงเรื่องนี้ว่าเควินเดอบรอยน์เป็นนักเตะที่ผมอยากจะลงสนามเล่นร่วมด้วย เมื่อผมได้ดูเขาลงสนามน่ะ เขาเป็นผู้เล่นที่พิเศษมากเลยนะ จากที่ผมได้เห็นเวลาเขาเปิดบอลมันคือความฝันของบรรดากองหน้าชัดๆ สำหรับดีลมหากาพย์การย้ายทีมของแฮร์รี่เคนในครั้งนี้เราก็ต้องมาตามลุ้นกันต่อครับ ว่าสุดท้ายจะจบลงแบบ happy ending ฝั่งไหนกันแน่ เรามาต่อที่ข่าวของเจ้าหนูชอร่าชอเรทิเร่นะครับ เมื่อคืนนี้ทางเว็บไซต์สโมสรได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่า เจ้าหนูชอร่าชอเรทิเร่คว้ารางวัลจิมมี่เมอร์ฟี่ Young Player of the Year หรือว่ารางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำปีของสโมสรนะครับ ส่วนรอบก่อนที่ฮานิบาลเมดบรีได้นั่นคือรางวัลเดนซิลฮารุน Reserve Team Player of the Year หรือว่ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำทีมชุด ยู ยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งผมเห็นหลายคนในเพจคอมเมนต์ถามกันว่ามันต่างกันตรงไหน สอง รางวัลนี้ ซึ่งหลังจากที่ฮานิบาลเมดบรีและก็ชอล่าชอเดทิเล่คว้ารางวัลจากทีมเยาวชนและก็ทีมสำรองนะครับ โอเลกุน่าโซชาก็ได้กล่าวถึงทั้งคู่ว่า พวกเขาทั้งสองคนมีซีซั่นที่ยอดเยี่ยมมากนะ ฮันนิบาลและก็โชล่าทั้งสองคนอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องในเกมสุดท้ายของเรา บางที่ผมอาจจะให้เวลาเขาลงสนามสัก สิบถึงยี่สิบ นาที แต่ทั้งหมดก็ต้องรอดูสถานการณ์ในเกมนั้นก่อนว่าจะเป็นแบบไหน ซึ่งผมก็คงจะตอบไม่ได้นะว่าพวกเขาจะได้ลงสนาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยหรือเปล่า เพราะว่าเกมสุดท้ายในลีกกับวูฟแฮมตันนั้น เราต้องการจะไปเล่นรอบชิงยูโรปาลีกกับบียาร์เรอัลด้วยพลังงานมากมายและพร้อมกับความมั่นใจแบบเต็มเปี่ยมด้วย เราอยากจะสนุกในเกมสุดท้ายกับวูฟแฮมตัน และให้เวลากับบางคนที่อาจจะต้องการมันก่อนจะถึงเกมรอบชิงชนะเลิศ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับ เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันกล่าวชมบรูโน่ fernandes ว่าเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมาก และมักจะยิงประตูสำคัญช่วยทัพปีศาจแดงคว้าสามแต้มได้อยู่เสมอ แถมยังปิดท้ายด้วยว่าเป็นนักเตะที่ยิงลูกนิ่งได้อย่างเด็ดขาดสุดๆ ซึ่งเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันได้กล่าวถึงบรูโน่ fernandes กับทาง บี บี ซี ว่า บรูโน่ fernandes เป็นเด็กหนุ่มที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะ เขามักจะยิงประตูสำคัญช่วยทีมได้เสมอ และแม้ว่าเขาจะถูกเตะถูกหวดในสนามมากเท่าไหร่ เขาก็ยังมั่นใจในตัวเองและก็พร้อมจะสู้ต่อ อีกเรื่องที่เป็นจุดเด่นของเขาเลยก็คือ ผมคิดไม่ออกเลยด้วยซ้ำว่า มีนายทวารคนไหนบ้างที่เดาทางลูกจุดโทษของเขาถูก เขายิงมันได้ดีมากจริงๆ นอกจากนี้แล้วเขาก็ยังดูใจเย็นและก็บวกความน่ากลัวเข้าไปด้วย เมื่ออยู่หน้ากรอบเขตโทษคู่แข่ง ซึ่งคุณสมบัติประเภทนี้เป็นสิ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามหามานานหลายปี และอีกหนึ่งจุดเด่นที่สำคัญเลยก็คือ เขาเก่งเรื่องผ่านบอลเข้าไปยังพื้นที่สุดท้ายของคู่แข่ง ซึ่งจุดนี้แหละผมมองว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะมันเป็นการเปิดเกมรับของคู่แข่งขึ้นมา เขาทำมันได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ เรามาปิดท้ายที่เรื่องตลาดซื้อขายกันเล็กน้อยนะครับ วันนี้สื่ออิตาลีก็คือตูโต้สปอร์ตออกมารายงานว่าคริสเตียโนโรนัลโดได้แจ้งไปยังยูเวนตุสว่าต้องการย้ายออกจากทีม ถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วทัพม้าลายจะได้ไปเล่นรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นต่อไปก็ตาม ส่วนทางสื่อน้ำดีของอังกฤษอย่าง The Atlantic ก็ออกมาระบุว่าแมนยูไนเต็ดเองก็กำลังจับตาดูสถานการณ์ของโรนัลโดอยู่เช่นกัน และทางกุนซืออย่างโอเลกุน่าโซชาก็ยังมีการติดต่อกับคริสเตียโนโรนัลโดอยู่เป็นระยะด้วย และหากว่ามีโอกาส เขาก็อยากจะนำคริสเตียโนโรนัลโดกลับมาค้าแข้งที่โอลด์ทราฟฟอร์ดอีกครั้ง มาที่ข่าวต่อไปนะครับ ดีนเฮนเดอร์สันยังคงได้รับความสนใจจากทั้งสเปอร์และก็เชลซี วันนี้รายงานจากฟุตบอลอินไซต์ออกมาเผยว่าดีนเฮนเดอร์สันซึ่งปัจจุบันก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะขึ้นมาเป็นมือหนึ่งของทัพปีศาจแดงได้หรือไม่ เจ้าตัวยังคงได้รับความสนใจจากทั้งสเปอร์และก็เชลซีสองทีมดังจากลอนดอน โดยทั้งสองทีมกำลังจับตาดูสถานการณ์ของนายทวารหนุ่มรายนี้อย่างใกล้ชิด ซึ่งหากว่าสุดท้ายแล้วเจ้าตัวพอใจที่จะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ทั้งสองทีมก็พร้อมจะยื่นข้อเสนอให้กับทางทัพปีศาจแดงพิจารณาทันที หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม